กิจกรรมเด่นอำเภอกลุ่มที่หนึ่งเดือนนี้ เริ่มที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอชัยปราการ ในเดือนนี้สหกรณ์โคนมชัยปราการร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอชัยปราการ ได้ออกตรวจเยี่ยม ฟาร์มโคนมประจำเดือนเพื่อจัดการระบบข้อมูล การผสมเทียม การดูแลสุขภาพต่างๆของโค ภายในสมาชิกสหกรณ์ทั้งหมดของอำเภอชัยปราการ และนอกจากนี้ได้ออกตรวจเยี่ยม กลุ่มโคเนื้อเพื่อจัดการระบบข้อมูลต่างๆ ไปใน คราวเดียวกัน กิจกรรมเด่นที่สอง สำนักงานปศุสัตว์อำเภอชัยปราการโดยท่านปศุสัตว์อำเภอชัยปราการพร้อมกับทีมงาน ได้ออกตรวจประเมินโรงฆ่าสุกรของเทศบาลตำบลชัยปราการเพื่อเป็นไปตามข้อกำหนดของกรมปศุสัตว์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย อำเภอฝางเดือนนี้ สำนักงานปศุสัตว์อำเภอฝางร่วมกับทีมเจ้าหน้าที่โครงการหลวงอ่างขาง ได้ออกสำรวจและ จุดนัดพบเพื่อ ทำการผ่าตัดตอนสุนัข หมาแมวในสถานีเพื่อลดจำนวน สัตว์ให้ลดลงเพื่อ ไม่สร้างปัญหาให้กับ สังคม ในสถานีโครงการหลวงอ่างขาง โดยทำการผ่าตัดหมา และ แมวทั้งหมดจำนวน สิบแปด ตัว โดยในจำนวนนี้แยกเป็นสุนัขเพศเมีย สิบห้า ตัวแมวเพศเมีย สาม ตัวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กิจกรรมเด่นที่สอง สำนักงานปศุสัตว์อำเภอฝางร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่งอน ได้ ลดปัญหาประชากรสุนัขแมวในเขตพื้นที่ของ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่งอน โดยวันนี้ได้เลือกพื้นที่ที่วัดทุ่งจำลอง ดำเนินการผ่าตัด สุนัขแมว โดยวันนี้ได้จำนวนแมวทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว แยกเป็นเพศเมีย ยี่สิบ ตัว เพศผู้ หก ตัว เป็นไปด้วยความเรียบร้อย อำเภอเชียงดาวเดือนนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเชียงดาวร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ร่วมจัดระเบียบสุนัขเส้นทางรับเสด็จ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามกิจกรรมโครงการ และนอกจากนี้สำนักงาน ได้ออกหน่วยบริการผ่าตัดตอนทำหมันสุนัขแมว ตามเส้นทางรับเสด็จให้ลดประชากรลงไม่สร้างปัญหาให้กับสังคมในพื้นที่ และพร้อมกันนี้ ท่านอนุสรณ์หอพจรปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมรับเสด็จ ในการตรวจเยี่ยมโรงเรียนตชดในครั้งนี้ด้วยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กิจกรรมเด่นที่สองสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเชียงดาวได้สุ่มเก็บตัวอย่างเฝ้าระวังโรค เอ เอส เอฟ ในพื้นที่ โดยสุ่มตรวจตามจุดเสี่ยงต่างๆที่เลี้ยงสุกรหนาแน่น เพื่อเฝ้าระวังโรคอำเภอเวียงแหงเดือนนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงแหง ได้ มอบ สนับสนุนปัจจัยการผลิตศูนย์สปก.เครือข่ายเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามข้อสั่งการของจังหวัด และนอกจากนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงแหง ได้สุ่มเฝ้าระวังตรวจโรค เอ เอส เอฟ ในพื้นที่ เพื่อ ป้องกัน ความเสี่ยงต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น กับเกษตรกรกิจกรรมสุดท้ายสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงแหงได้ร่วมอำเภอ ในกิจกรรมปลูกป่าเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย อำเภอแม่อายกิจกรรมเด่นเดือนนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอแม่อายร่วมจัดระเบียบสุนัขบริเวณสนามฮอโครงการร้อยใจรัก เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและนอกจากนี้ร่วม ต้อนรับท่านรองนายกพม่าร่วมศึกษาดูงานในกิจกรรมโครงการร้อยใจรัก และกิจกรรมเด่นที่สอง ท่านปศุสัตว์อำเภอแม่อาย ได้มอบปัจจัยการผลิต ศูนย์สปก.เครือข่ายเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามข้อสั่งการของจังหวัด และนอกจากนี้กิจกรรมเด่นที่สามพบพินิจสิริยังเจ้าหน้าที่โครงการหลวงหมอกจาม ได้ออกตรวจเยี่ยม เกษตรกรตามกิจกรรมของโครงการหลวงหมอกจาม เป็นไปตาม ข้อสั่งการของจังหวัด อำเภอพร้าวเดือนนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอพร้าว ได้ออกสุ่มเฝ้าระวังโรค เอ เอส เอฟ ในพื้นที่โดยการ เก็บตัวอย่างตามจุดเสี่ยงต่างๆที่เลี้ยงสุกรหนาแน่นในพื้นที่เพื่อเฝ้าระวังโรคนอกจากนี้ยังสร้างองค์ความรู้ในการป้องกันโรค และ นอกจากนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอพร้าว ได้รณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยรอบที่ สองทับหกหก ในโคเนื้อของพื้นที่ เป็นไปตามข้อสั่งการของจังหวัด และนอกจากนี้กิจกรรมเด่นสุดท้ายของสำนักงานปศุสัตว์อำเภอพร้าวเดือนนี้ สำนักงานได้ตรวจเยี่ยมเกษตรกรพร้อมเฝ้าระวังโรคไข้หวัดนกในพื้นที่ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและทั้งหมดคือกิจกรรมเด่นที่อำเภอกลุ่มโซนที่หนึ่ง มีในเดือนนี้อำเภอกลุ่มที่หนึ่งรู้รักสามัคคี